สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ค้นบ้าน คุมตัวสอบ นายหรั่ง ชายสติไม่ดี ต้องสงสัยอุ้มน้องต่อ ตำรวจค้นบ้านนายหรั่ง หลังป้าข้างบ้าน เห็นว่าพาน้องต่อใส่ตะกร้าหน้ารถจักรยานไป พร้อมประสานนักจิตวิทยาร่วมสอบ เนื่องจากเป็นผู้สติไม่ดี วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานความคืบหน้าจากกรณีหายตัวไปของน้องต่อ เด็กชายวัย แปด เดือน หลังมีชาวบ้านเห็นนายหรั่ง หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่มีคนพบว่าเป็นคนลักพาน้องต่อใส่ตะกร้าหน้ารถจักรยาน โดยพานายหรั่งนั้นอยู่ด้านหลังบ้านของนิ่ม ซึ่งเป็นบ้านไม้ยกขึ้นสูง ใต้ถุนมีการกางมุ้งและเป็นที่นอนของนายหรั่ง เตียงกับเตียงนอน พบกับจักรยานยนต์นายหรั่งจอดไว้ใต้ถุนบ้าน แต่รถจักรยานดังกล่าว ที่เคยจอดอยู่ใต้ถุนบ้านนั้นกลับไม่มีตะกร้าหน้ารถอย่างใด กลับไม่มีตะกร้าหน้ารถอย่างที่ป้าบุญล้อมได้พบเจอในวันที่ขี่รถจักรยานสวนทางกับนายหรั่ง ขณะเดียวกัน ตำรวจสภ.บางหลวงจังหวัดนครปฐม ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ ได้ตรวจเจอบริเวณรอบๆบ้านที่นายหรั่งพักอาศัยอยู่ เพื่อหาจักรยานยนต์ของนายหรั่ง เนื่องจากจักรยานยนต์ที่จอดอยู่นั้นไม่ตรงปกกับคำให้การของป้าบุญล้อม ที่บอกว่าขี่สวนทางกัน โดยทางตำรวจนั้นหาบริเวณรอบบ้าน ซึ่งไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามีรถจักรยานเพิ่มอีกหนึ่งคันหรือไม่ หรือถูกนำไปเก็บซ่อนไว้ที่ใด เพราะนายหรั่งให้การว่าไม่รู้เรื่อง เนื่องจากเป็นคนสติไม่สมประกอบ อย่างไรก็ตาม ตำรวจจึงเชิญตัวนายหรั่งไปสอบสวนโดยให้นักจิตวิทยาเป็นผู้ช่วยในการซักถาม เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปแน่นอน ขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ